สวัสดีครับทุกคนจากการช็อตสตูดิโอนะครับผมครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปวิดีโอชื่อว่า ก่อนทดลองสู่ประหลาด <laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าเราอยู่ข้างล่างครับผม แล้วข้างหลังก็มีไฟบัวรดน้ำ สักพักมันจะมันจะมีคนยกขึ้นมาแล้วเทน้ำใส่หัวผมครับ ซึ่งมันไม่มีโอกาสมันเป็นไปได้ครับผมเพราะว่าผมเป็นคนเดียวครับ มีเสียงอะไรนะ มันมีอะไรเกิดขึ้นหรอนะ
เรามีโซดาครับ
ว่าจะทำอะไรรู้ไหมผมไม่โยนหรอกครับ ผมจะไม่ได้เอาไปโยนเล่นหรอกครับ ทุกคน เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ อินเสิร์ต เอาโค้กมา นี่ครับผม โค้กครับผม ทุกคนเห็นว่าความพยายามผมสำเร็จแล้วครับ ซึ่งขวดนี้มันจะมีความซ่า มากครับ ถ้าผมเขย่ามันมันมันก็จะซ่ากว่าเดิมครับผม ครับผม เรามีโซดากับโค้ก ตอนนี้ชื่อว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมเอาโซดากับโค้กมา vs กัน อับบึสกระปุกกระปุส นั่นคือภาษา เรามีเมนทอสครับ นี่คือเมนทอสผมซื้อมาจาก ตลาดครับผม ซื้อจากอเมริกา มันไม่ขายในประเทศไทยหรอกครับเมนทอสนะ นะ แค่เมนทอสอะครับ เสียงอะไรวะ สุนัขจิ้งจอก ไม่มีไม่มีอะไรขึ้นนะครับเปิดนะครับ เสียงอะไรวะ ไอ้ยุงนี่ก็เออเออเออ เย่ ผมได้โซดาแล้วครับ เราต้องระวังให้ดีนะครับ นี่คือฝาของโซดาครับผม ถ้าเรากินเข้าไปจะอร่อยมากครับ รสชาติมันก็จะเปรี้ยวๆหน่อยครับผม ถ้าผมกินไปมันจะเปรี้ยวๆก็จะมีเมนทอสครับผม ซึ่งผมจะไม่แกะตัวนี้นะเพราะว่า โอเค ผมแกะแล้วครับ ก็
นี่คือเมนทอสครับเนี่ยฮ่า
แล้วก็มีโค้ก ได้ยินเสียงไหม
เนี่ยฮ่า ว้าว
อุ้ย เมื่อกี้มันเป็นการผิดพลาดครับผม มันมีปฏิกิริยาบางอย่างเกิดขึ้นมาผมทำให้โค้กกระเด็นได้ครับ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วครับ โค้กมันกระเด็นได้เพราะว่ามันมีปฏิกิริยาเคมีโซดา เป็นของแรกครับผม อุ้ยชิบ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  เอาต่อนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสาม สองหนึ่ง เอาไม่ลงไปแล้ว ผมว่ามันมันมีอะไรผิดพลาดครับผม มันมีอะไรผิดพลาด ผมก็ได้เตรียม ผมก็ได้เตรียมถังกันแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าแค่นี้พอครับเดี๋ยวผมจะเอา กระจกอีกซองหนึ่งครับผมผมจะเอา โซดาใส่ไปในโค้กว่ามันจะมีความซ่ามากกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ แล้วเราดูกันครับผม อ้าว มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ทุกคนครับมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยมันคืออะไรหรอครับผมไม่เข้าใจครับ เอา เอาเอา ไม่พุ่ง มันไม่พุ่งครับทุกคน สามสองหนึ่ง อินเสิร์ต เอ้าไม่พุ่งเหรอครับเนี่ย อ๋อไม่ไม่มันผิดผิดปกติครับผม เอ้าผมลืมเขย่าปะเนี่ยพุ่งครับทุกคนผมว่ามันแปลกๆเนี่ย มันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับทุกคน เฮ้ย ว่ามันไม่ใช่อยู่ อ้าวแล้วเทลงมือตัวเองอีกโอ้ยให้ตายเถอะ เฮ้ย รู้สึกว่าไม่ได้ล้านวิวแล้วล่ะ <laughs> ขอแค่ล้านเองนะครับ เอาไม่เป็นไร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  <laughs> เดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตก่อน อัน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 ไม่ได้ไม่ได้ ครับผม นั่นครับอินเสิร์ตครับผม ตบมือ ผมแต่ผมคงมือบอลนะครับ <laughs> ไม่มีใครกินหรอกครับ อืม สุดยอดครับรสชาติมันสุดยอดมาเลยครับ ว่าผมเล่น ครับผม สวัสดีสวัสดีครับ ก็จบไปแล้วนะครับการทดลอง เพฌอน สตูดิโอครับผม เป็นยังไงบ้างทุกคนครับชอบไหมครับทุกคนครับ ถ้าใครชอบก็อยากก็ ให้ผมทักอีกได้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีสาวๆกลัวครับผมเขาจะกลัวว่าเฮ้ย เฮ้ยผู้ชายลงจิตลงจิตอ่าอ่า อ่า ดูผลนะครับผม ผลที่ออกมาคือ โค้กชนะ เหตุผลง่ายๆเลยครับผมว่าโค้กเนี่ยมันมีแก๊สบางอย่างที่ไม่ถูกระงับไว้อะแต่โซดาเนี่ย มันมีแก๊ส กัดปากครับผมนี่ความซ่า แต่สิ่งที่มันขาดหายไปก็คือมันขาดฉนวนครับผม ฉนวนของ ระเบิดก็มีแค่ครับมันจะเป็นฉนวนแบบว่าเป็นเส้นๆครับผม ซึ่งตัวนี้ไม่มีฉนวนครับผม ฉนวนของมันที่ที่สุดให้มันพุ่งพุ่งได้เนี่ย ถูกตัดออกไปเพราะว่ามันเป็นเครื่องดื่มครับผม แต่โค้กเนี่ย บางคนเขาอาจจะไปทำเอาอาวุธชีวภาพก็ได้นะโค้กเนี่ยคิดไปไกลเปล่าไม่กล้าเลยครับใกล้ตัวจะตาย ผมเนี่ยครับจะทำอาวุธชีวภาพแล้วจะล้างโลกให้สิ้นซากเลย <laughs> ครับผม สายที่โค้กชนะเพราะว่า ก็มันเก่งอ่ะเออไม่ใช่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 ละไม่ใช่ละ เพราะว่าโค้กเนี่ยมีแก๊สครับผมมีแก๊สที่มากกว่าโซดาอย่างที่เห็นได้ชัดครับผมเพราะว่าฟองมันพุ่งครับขณะที่ผมกินไปแล้วก็ตามนะครับ ใช่แอบกินนั่นแหละครับทุกคนเห็นไหมครับว่ามันหายไปนิดนึง แอบกินครับ แล้วมันก็สกปรกมากครับแล้วถ้าผมก็กินต่อไปครับ ถือว่าผมเป็นคนบ้ามากครับที่ผมกินของสกปรกสกปรกได้เนี่ย ครับผม สรุปเลยว่าโค้กชนะเพราะว่ามันเก่งครับผม เยี่ยมมาก นายคือ winner win เพื่อน นายคือชนะนายคือผู้ชนะชนะไปเลยนะครับ ผมหมายไม่เด็ดนะครับ จบแล้วครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เขาเรียกว่าเผยร่างที่แท้จริงออกมาให้คนดูนะครับผมบ๊ายบายเย้